ยังไงลูก โอ้โห ใครกินอะไรบ้างเนี่ย
อูลง
อูด้งหนึ่ง อูด้งหนึ่งคน อีกคนอะไรคะ
ไข่เจียว
ไข่เจียว แล้วคนนู้นล่ะคะ คนนู้นอ่ะ
นม
<laughs> ออกจากนมเหรอลูก ฮะ พี่โปล่ะ พี่โป
แทะรองเท้า
พี่โปแถรองเท้า แล้วพี่ล่าล่ะ
พี่ล่า กินน้ำบนห้องอาบน้ำอยู่
อาบน้ำอยู่ โถ โควิดกลัวไหมลูก
กลัว
โควิดก็กลัว เที่ยวได้ไปไหม ไม่ได้เที่ยวเลย ไม่ได้ไปไหนเลย เบื่อไหมลูก
อยู่กับบ้าน
อยู่แต่บ้าน
โรงเรียนก็อดไป
<laughs> บ่น
มีธุระกับเพื่อนอยู่
มีธุระกับเพื่อนด้วย โถ โควิดไม่เข้าใจ